พ่อมดน้อยข้ามมิติตอนที่สามสิบสี่ นีโอตามพี่ชายไปที่สวน เพื่อจะช่วย แต่ถูกพลังเวทมนต์สะท้อนกลับ ทำให้ได้รับบาดเจ็บ ทำไมไม่ได้ผลมันเกิดอะไรขึ้น นีโอเป็นอะไรไหม พี่สุริยะ ตามพี่มาทำไมกัน ผมแค่เป็นห่วงพี่ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลย แม้สุริยะจะพูดคุยเหมือนปกติทุกอย่างแต่แววตาแฝงไปด้วยความน่ากลัว ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ แม้ตอนนี้ยังช่วยพี่ชายไม่ได้ แต่มันต้องมีทางแน่ กลับไปเถอะ ร่างกายนีโอก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว กลับไปอยู่ดูแลคุณตาดีกว่า ครับพี่สุริยะ นีโอรับคำแล้วก็เดินโซซาโซเซกลับมาเซมินเห็นก็ตกใจรีบเข้าไปประคอง ว่านีโอถูกพลังเวทมนต์สะท้อนกลับ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก เพราะบอบช้ำแค่นี้นีโอ สามารถรักษาตัวเองได้ โชคดีที่ไม่เป็นเขา นีโอแบบนี้มันเกินไปหน่อย คราวนี้ ฉันคงไม่กล้าทำอะไรแล้ว โดยเฉพาะช่วยพี่สุริยะ นายคงไม่ว่าอะไรฉันนะ ฉันไม่ว่านายหรอก แต่ นี่มันคืออะไรกัน พลังเวทมนต์สะท้อนกลับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญ ถ้าหมอนั่นใช้พลังเวทมนต์ควบคุมจิตใจไปควบคุมคนอื่นนอกจากพี่สุริยะ นั่นคือเรื่องที่เลวร้ายมาก นั่นสินะฉันก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกัน ฉันก็ได้แต่หวังว่าหมอนั่น จะไม่ทำอย่างนี้กับใคร หวังอะไรไม่ได้หรอก เพราะเวโช จะไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ ไปไหนมาเหรอ ดำรง คือผม เข้าไปในสวน เก็บผลไม้มาให้คุณ ผลไม้ ทำไมต้องไปเองสุริยะ ก็เอามาให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ผมอยากไปเก็บให้คุณ ไม่ได้เหรอ เออแล้วผมก็ เจอนีโอที่สวนด้วยนะ เหมือนจะตามสุริยะไป เห็นคุยกันอยู่นานสองนาน นีโอไปที่สวน สงสัยอยากทานผลไม้ ผมก็ว่าอย่างนั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะเตรียมผลไม้ให้กับนีโอ แล้วก็ทุกๆคนเลย ขอบคุณนะเวโช ไม่ต้องขอบคุณหรอก หลานของคุณ ก็เหมือนหลานของผม เหมือนจะไม่มีอะไร แต่คำพูดของเวโช มันทำให้ดำรงรู้สึกไม่ดีเลย หลานของเขาก็เหมือนหลานของเวโช ทำไมฟังแล้วถึงรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ทางด้านอเล็กก็รอนีโออยู่นาน แม้นีโอจะบาดเจ็บ แต่ก็ยังมาหาอเล็ก พร้อมกับนำอาหารมาให้ ดอมและทาดา ชอบฝีมือการทำอาหารของนีโอมาก ถ้าเซมินได้ครึ่งหนึ่งของนีโอก็คงจะดี แม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่เซมิน ก็รู้ได้จากสายตาที่ดอมกับทาดามองมาที่เขา สลับกับนีโอ พร้อมกับอาหารที่เพิ่งนำมา มองแบบนี้หมายความว่ายังไง จะให้เขาทำอาหารให้เหรอ ฝันไปเถอะ ไม่มีทาง พอถ้าเป็นอย่างนั้นจะมีแฟนสองคนไว้ทำไม หลังจากทานอาหารอเล็กกับนีโอก็เข้าไปในห้องทำงาน ส่วนเซมิน ทาดาและดอม ยังอยู่ที่โต๊ะอาหาร และดอมก็พูดเรื่อง ที่พวกเขาควรอยู่ด้วยกัน คราวนี้เขาจริงจัง และขอให้เซมิน อยู่กับพวกเขาในฐานะแฟน เซมินแทบไม่อยากจะเชื่อว่าทาดาจะยอม หรือสองคนนี้จะมีแผน แผนอะไร ว่าไงเซมิน ตกลง แผนอะไรก็ไม่กลัว เข้ามาเลย เขาเป็นพ่อมดนะ จะเสกให้เป็นหมูเป็นเป็ดให้หมด ทาดากับดอม มองหน้ากันแล้วก็ยิ้ม ก่อนที่จะ ยิ้มให้กับเซมิน เซมินรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก พอเลย ยิ้มอะไรกัน ไปทำงานกันได้แล้ว ครับผม งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ ดอมพูดแล้วก็เดินนำหน้าไป ตามด้วยทาดา ที่หันมายักคิ้วและเดินตามไปติดๆ โอ้ยอะไรเนี่ย ยักคิ้วหลิวตา ยิ้มเล็กยิ้มน้อย นี่มันคืออะไรอ่ะ หรือคนเป็นแฟนกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆอย่าคิดมากเลย แต่คนที่คิดมากก็คืออเล็ก อเล็ก อยู่ๆก็พูดถึงเวโชขึ้นมา เขาเจอเวโชที่ไหน หรือเวโชจะแอบมาที่นี่ อเล็กก็ไม่บอกว่าเจอเวโชที่ไหน บอกแค่ว่าให้อยู่ห่างๆ อเล็กกำลังหึง ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องอื่น หึงจนหน้าแดง คงโมโหนานแล้ว ตั้งแต่ทานอาหาร ที่ไม่แสดงออกมา ก็เพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้ นีโอ ถึงกับถอนหายใจ ทำไม ทำไม่ได้เหรอ ปกติ ฉันก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาอยู่แล้วอะ แต่หลายครั้ง ฉันได้ยินว่านีโอพูดถึงเขาตอนอยู่กับเซมิน นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสัย และฉันก็คิดว่าเขา เขาเป็นอะไร แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันขอแค่อย่างเดียว อยู่ห่างหมอนั่นเอาไว้ อืม ฉันจะพยายาม ว่าแต่ว่า หยกของนายล่ะ อยู่ไหน ฉันจะได้ช่วยจัดการให้ ไม่ต้องหรอก ฉันมีคนจัดการเรื่องนี้แล้ว นายไม่ไว้ใจฉันเหรอ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ เพียงแต่บางชิ้นที่ทำขึ้นมา มันดีเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ ทั้งรายละเอียดและความสมจริง เขากลัวว่าสักวันหนึ่ง จะมีคนร่วงรู้ความลับนี้ นีโอก็จะไม่ปลอดภัย อเล็ก ให้ฉันช่วยบ้างเถอะนะ นายโกรธฉันใช่ไหมล่ะ ถึงได้ทำแบบนี้ ไม่ได้โกรธ แค่ไม่อยากให้ยุ่งกับใคร และเรื่องงานหยกก็ไม่เกี่ยว แค่ไม่อยากให้นีโอทำก็แค่นั้น ฟังฉันนะ อืม ฉันฟังนายอยู่แล้ว ฉันไม่อยากให้ใครรู้ ว่านีโอทำอะไรได้บ้าง ฉันกลัว เข้าใจไหมนีโอ ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ ถ้าจะมีก็น้อยนัก นั่นแหละที่ฉันกลัว หนึ่งในส่วนน้อยนั่นแหละ ที่ฉันกลัวมาก โอเคโอเค งั้นเราไม่พูดถึงแล้ว ทางปีชาที่รู้แล้วว่า อเล็กมีเหมืองทอง ตอนนี้ไม่ใช่แค่เหมืองทอง เมืองนั่นมีหยกด้วย เขารีบบอกบุรพาว่าตอนนี้ ควรรีบให้นีโอกับอเล็กแต่งงานกัน บุรพาเห็นด้วย แต่ไม่ใช่แต่งงาน ให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ครองคู่กัน ปีชาถึงกับควันออกหู หมายความว่ายังไง หรือบูรพาจะรู้แล้วว่าเขาตัดขาดจากอเล็ก แบบนี้เท่ากับว่า บูรพาวางแผนจะฮุบเหมืองทองของอเล็ก ร้ายมาก เขาไม่น่าบอกเรื่องนี้กับบูรพาเลย ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ เราก็ไปหานีโอกับอเล็กกันได้เลย ผมยังไม่พร้อม ขอเวลาสักหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้คุณก็เห็นดีเห็นงามด้วย และดูเหมือนคุณจะรีบมากกว่าผม ฮะ ผมต้องรีบอยู่แล้ว เพราะผมชอบหลานคุณมาก ผมอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ ขอตัวนะครับคุณบุรพา แล้วเจอกันเร็วๆนี้ บุรพามองปีชาที่เดินออกไป พ่อของอเล็กก็โลภ แต่ฉลาดไม่เท่าเขาหรอก โลภแต่โง่ มาบอกเรื่องนี้กับเขา ก็เสร็จนะสิ อเล็กรักนีโอจะตาย เหมืองทองจะไปไหน หลานรักก็ยังคงเป็นหลานรัก โชคดีจัง ที่เขาไม่ได้ใช้กำลังบังคับนีโอกลับมาในตอนนั้น คนวาสนาดีก็วาสนาดีอยู่วันค่ำอย่างเขาเป็นต้น ไม่เหมือนดำรง ตะแก่ใกล้ตาย อีกไม่นานก็คงจะตาย ถือว่าส่งคอให้หน่อยแล้วกัน ให้นีโออยู่ด้วย เมืองทองนั่นเหรอ ไม่มีทางได้แตะ ดำรงบุญไม่ถึง ไม่เหมือนเขา ทำอะไรก็มากด้วยบารมี หารู้ไหมว่า คนที่มีบารมีที่สุดก็คือดำรง พอถ้าไม่มีเวโชอยู่ข้างๆ ดำรงคงตายไปนานแล้ว แต่ทุกสิ่งก็มีทั้งคุณทั้งโทษ การช่วยเหลือก็เช่นกัน เป็นยังไงบ้าง อยู่ๆก็เวียนหัว รู้สึกไม่ค่อยมีแรง เมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย ถ้าไงฉันจะไปเอายาจากนิโอ อย่าไปรบกวนพวกเขาเลย ป่านนี้เขาคงอยู่ที่เหมืองกัน แต่ว่าคุณไม่เป็นอะไรหรอก นอนพักสักนิดก็คงจะหาย ทำไมคุณถึงได้ดื้อขนาดนี้ มีคุณอยู่ข้างๆผม ผมไม่เป็นอะไรหรอก แน่นอน ผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไร ดำรงหลับไปแล้ว เวโชถึงกับถอนหายใจ เขาต้องช่วยดำรงให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนเขาก็จะทำ แล้วเขาก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง แม้จะต้องทำผิด เขาก็เลือกที่จะทำ เมื่อจะทำก็ต้องเลือกลงมือตั้งแต่ตอนนี้ เขาเรียกสุริยะกลับมา แล้วกำชับว่าอาหารทุกมื้อต้องมีผลไม้ ช่วงนี้นีโอจะกลับบ้านทุกวัน กลับมานอนค้าง ได้ครับคุณเวโช จำเอาไว้ ผลไม้ต้องสับเปลี่ยนทุกวัน ห้ามซ้ำกันเด็ดขาด ครับคุณเวโช อาธานที่กลับมาได้ยินพอดี ก็นึกแปลกใจ ทำไมเวโชต้องกำชับสุริยะด้วย มันเหมือนการบังคับเลย อาธานรอจนสุริยะอยู่คนเดียวจึงเข้าไปหาน้องชาย อ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเพิ่งมาถึง พอดีคุณปู่ให้มาดูนีโอ คุณปู่จะให้นีโออยู่กับอเล็กแล้วนะ พวกเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่แบบนั้น อยู่เหมือนคนที่แต่งงานกัน จริงเหรอ แบบนี้ก็ดีนะสิ คุณปู่ท่านใจดีจริงๆ ดีอะไร ทำไมสุริยะ ถึงได้ดูแปลกๆ แต่แบบนี้นีโอก็เสียเปรียบนะสุริยะ ไม่เสียเปรียบหรอก คุณปู่พูดเอง จะเสียเปรียบได้ยังไง ฉันขอตัวไปที่สวนก่อนนะ ต้องไปเก็บผลไม้ ฉันต้องไปเก็บผลไม้ สุริยะ เดี๋ยวสิ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ ฉันคุยจบแล้ว ฉันต้องไปเก็บผลไม้ ฉันต้องไป ไปเดี๋ยวนี้ อาธานได้แต่มองสุริยะที่เดินออกไป เกิดอะไรขึ้น เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เสียดายจังที่เขามาได้ไม่นานก็ต้องรีบกลับ ไม่ได้เจอใคร ก็ต้องรีบกลับแล้ว ก่อนที่คุณปู่จะรู้ ถ้าได้อยู่ต่ออีกหน่อย ก็คงได้รู้อะไรมากกว่านี้ แม้จะเสียดาย จำใจกลับไปก่อน